ตั้งใจมาดูแว่นกันแดดไงได้ตัดแว่นสายตาไปแทน ตอนนี้ฟิล์มอยู่ที่ร้านมองเด้สาขาไทยวัสดุบางใหญ่นนทบุรีค่ะ บรรยากาศในร้านเนี่ยโปร่งโล่งสบายเลย ขั้นแรกพี่เขาก็จะวัดค่าสายตาให้เราก่อนค่ะ แล้วก็ไปตรวจค่าสายตาแบบละเอียดอีกทีด้วยเครื่องนี้เลย ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพื่อให้ได้ค่าสายตาที่ชัวร์ๆแบบเป๊ะๆ
สามารถรับคำปรึกษาจากนักทัศนมาตรหรือหมอสายตาที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาสายตาได้เลย
คือดีมาก เราก็เพิ่งได้รู้ว่าตัวเองมีค่าสายตาสั้นในระยะเริ่มต้น ตั้งใจมาดูแว่นกันแดดไงได้ตัดแว่นสายตาไปแทน ส่วนขั้นตอนนี้จะเป็นการวัดจุดกึ่งกลางตาดำค่ะ แล้วร้านนี้นะเขามีกรอบแว่นให้เลือกเยอะมาก มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเยอะเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 990 บาท และถ้าใครตัดสินใจเลือกกรอบแว่นไม่ได้นะคะ ให้พี่พนักงานเขาช่วยเลือกให้เข้ากับรูปหน้าได้เลย แล้วที่ชอบที่นี่มากๆเลยก็คือเขามีการรับประกัน BVAX Warranty ให้ด้วย 1 ปีเต็มๆ ถ้าใส่แล้วรู้สึกว่าไม่สบายตาก็สามารถมาเปลี่ยนเลนส์ได้จนกว่าจะสบายตาเลย และยังมีบริการฟรีในเรื่องของการปรับล้างดัดแว่น สามารถเข้าไปใช้ได้ทุกสาขา โดยไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของมองเด้ก็ได้ คือประทับใจมาก ใครที่กำลังมองหาร้านแว่นตา แวะมาใช้บริการที่ร้านมองเด้ได้ทุกสาขาเลย